สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญจะพามาชมโรงแรมนะคะ ว่าโรงแรมของขวัญเนี่ยลักษณะโรงแรมเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของโรงแรมนะคะ ด้านข้างในนะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถ อันนี้จะว่างแขกยังไม่มาเช็คอินนะคะ แขกช่วงนี้จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นแขกทำงานนะคะ ก็เช้าก็จะออกไปทำงานนะคะ ตอนเย็นถึงจะกลับมามืดๆนะคะ อันนี้เป็นห้องพักด้านนอกนะคะ ด้านนอกห้องพักของโรงแรมก็จะมีทั้งหมด แปด ห้องนะคะ มีแค่ แปด ห้องด้านนอกนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นประตูนะคะ ประตูที่ให้แขกเข้าเวลาที่โรงแรมปิดนะคะ จะเป็นประตูด้านหลังโรงแรมเนาะ ไม่ใช่ด้านหลังหรอก เขาเรียกว่าด้านในนะคะ ก็คือเวลาแขกมาดึกๆเนี้ย ประตูนี้ก็แขกทุกคนก็จะมีกุญแจนะคะ กุญแจเข้าทางประตูนี้ เพราะว่าประตูข้างหน้าเนี่ยหลังจากหนึ่งทุ่มไปแล้วเนี่ย ประตูด้านหน้าเราจะปิดนะคะ นี่นะคะ โรงแรมที่เจ้ขวัญทำงานนะคะ ไม่ได้ใหญ่อลังการหรือว่าสวยหรูอะไรมากมายนะคะ นี่นะคะ เป็นห้องพักนะคะ โรงแรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูด้านหน้านะคะ ประตูที่แขกมานะคะ แต่จะเปิดเฉพาะช่วงกลางวันนะคะ กลางคืนก็จะปิดนะคะ เป็นประตูอัตโนมัตินะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนตอนทุ่มหนึ่งนะคะ หลังจากที่เจ้ขวัญเก็บทุกอย่างปิดทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็จะทำการล็อกประตูนะคะ แขกก็จะไปเข้าทางประตูหลังที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ นี่เป็นส่วนของหน้า front นะคะ หรือว่า reception นั่นเอง ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Coffee and More Room นะคะ ก็คือห้องนี้จะเป็นห้องที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ในห้องนะคะก็จะเปิดแค่ไฟสลัวๆไว้นะคะ แล้วในห้องนี้มีอะไรบ้างนะคะ จะมีโต๊ะนั่งนะคะสำหรับนั่งดื่ม สี่ โต๊ะนะคะ เนื่องจากว่าห้องอาหารโรงแรมเราไม่มีห้องอาหารนะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องกาแฟนะคะ ทุกอย่างในที่นี้นะคะ จะเปิดไว้ให้แขกนะคะ เพื่อเผื่อว่านะคะ แขกท่านไหนนะคะ รู้สึกหิวหรือว่าอยากดื่มกาแฟอยากดื่มชาร้อนๆกลางคืนนะคะ แม้แต่เครื่องดื่มต่างๆนะคะ เราก็จะมีแก้วไว้ให้นะคะ นี่ค่ะเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็จะมีพวกเครื่องดื่มที่เป็นอ่าน้ำผลไม้ก็ดี น้ำเปล่าก็ดี โค้กก็ดีนะคะ อีกตู้หนึ่งนะคะ ก็จะมีเบียร์ด้วยนะคะ มีเบียร์ด้วยนี่นะคะ ก็จะมีหลายชนิดให้แขกเลือกนะคะ ส่วนราคานะคะ เราก็จะมีราคานะคะ โชว์ไว้ให้แขกนะคะ เราก็จะมีรายละเอียดไว้ให้อ่านนะคะ ที่นี่นะคะ แขกจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ หยิบอะไรไปทานก็แล้วแต่นะคะ ก็จะต้องจ่ายเงินเองไว้ในเซฟนะคะ หยอดเงินลงไปในกระปุกนะคะ อันนี้คือห้องนี้นะคะ ส่วน แขกที่อยากทานอาหารนะคะ ก็ลงมานั่งทานในห้องนี้ได้ แต่ว่าต้องนำอาหารมาเองนะคะ หลายๆครั้งที่เห็นแขกนะคะ สั่งอาหารแบบ delivery delivery มานะคะ ก็จะมาทานห้องนี้นะคะ อันนี้เป็นส่วนที่เห็นนะคะ วันนี้เจ้ขวัญอยู่คนเดียวค่ะนะคะ เหงาอยู่คนเดียวอีกแล้วนะคะ ไม่มีใครมาอยู่เป็นเพื่อนเหมือนเดิมค่ะ อย่างนี้แหละค่ะ ไม่ว่าจะหน้าไหนๆก็อยู่คนเดียวนะคะ นี่เป็นห้องอาหารเช้านะคะ ห้องอาหารเช้าแต่ว่ายังปิดมืดอยู่นะคะ อืม โอเคค่ะ ส่วนประตูนี้นะคะ เป็นประตูไว้สำหรับให้แขกออกอย่างเดียวนะคะ เฉพาะกลางวันนะคะ กลางคืนก็ล็อกนะคะ ออกไม่ได้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของหน้า front นะคะ ส่วนของการรับเช็คอิน เช็คเอาท์ การรับจองทางอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ ก็มีแค่นี้นะคะสำหรับในส่วนข้างล่าง ส่วนหน้า front ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ